กราบเท้าสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม Grammygamer ฮะกับเกม Minecraft Pocket Edition นะฮะ มาวันนี้ผมจะมา เล่นใหม่นะ สร้างโลกใหม่เลยเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะฮะมาเริ่มกันดีกว่าครับไม่ให้เป็นการเสียเวลามา seed นะฮะก็สามารถเอาไปใช้ได้นะฮะเพราะว่าเป็น seed ของแบบไงมี NPC นะฮะแต่รู้สึกว่ามันจะ ไม่มีหมู่บ้านนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ ไม่มีแบบของที่ไว้ในหมู่บ้านเขาเรียกว่าอะไรแต่ช่างมันเถอะ ฮะตามที่บอกไว้ฮะ จะมีหมู่บ้านฮะเราก็ตัดไม้กันก่อนนะฮะ ชิวๆฮะ โอเค สูตรตัดไม้แล้วฮะกดค้างไว้ทีนึงครับเลื่อนมานาน เห็นไหม เกี่ยวอะไรกันวะ ไม่เกี่ยวฮะ โอเค ตัดไป <coughs> โอเค เราตัดแล้วเราต้องปลูกชดใช้นะฮะ ไปดีกว่าไม้เหรอครับ เราตัดแค่ต้นนู้นแล้ว ตรงนั้นก็มีทะเลนะ โอเค นั่นแหละ ตัด โอเคแล้วก็นี่ ไม่ต้อง ขุดหินกัน นี่ไง อาจจะมีเผลอๆเจอเหล็กเจอโค เจอไหมเนี่ย น่ากลัวเดี๋ยวตาย เราไม่เคยกลัวตายฮะไม่เป็นไรฮะ เราขุดไปเรื่อยฮะจนกว่าจะเจอของดีของเด็ด โอเค ไปเรื่อยไปเรื่อย นั่นแหละ เจอทางออก อุ้ยเจอลาวา เจอเหล็กโอ้โห เหมือนเตรียมไว้อะไม่ได้เตรียมไว้นะ โอเค นั่นแหละ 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 ขุดต่อขุดต่อเจอเหล็กเลย ดีเจอโคอีก แม่อีกหน่อยเจอกระบือไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว โอเค นั่นแหละ ขุดออกไป มันก็ดีฮะเจอโคทีเดียวเจอเยอะแยะอะไรอย่างงี้ ดีเราไม่ต้องไปหาไกลฮะ โอเคขุดไปขุดไป นั่นแหละขุดจนกว่ามันจะพังอะ โอเค นั่นแหละ เรียบร้อย ก็เสร็จละ ก็ โอเคครับใกล้เสร็จแล้วอีกนิดนึง ไปสร้างบ้านกัน โอเคหมดละมั้งหมดแล้วยังวะ หมดแล้วนะ เดินไปดูตรงไหนดีไหมไม่ไปดีกว่า ค่อยมาอุ้ยอุ้ย ชิบหาย โอ้โอ้ย ตายไหมเนี่ย โอ้โอ้โอ้น้ำอยู่เห็นได้ น้ำ โอ้ขออย่าตายเถอะ น้ำ เอ๊ะ นี่นี่วะ ทำอะไรฮะไปต่อเนี่ยฮะ โอเค น้ำอยู่ข้างหลังก็มีนี่วะเดินไปไหนไกล โอเคแค่นี้ก็ อ๋อตรงนั้นยังไม่ได้ขุดนี่วะ โอเคแล้วก็ที่ขุดนั่นแหละ มีดินไหมเนี่ยเอาดินเนาะ โอเคก็ดินต่อไป ตัดตัดตัดไป เย่เย่ เสร็จละ อ๋อตรงนั้นมีอีกอันหนึ่งนี่วะ โอเคน่าจะหมดแล้วล่ะครับ หมดแล้ว เดาเอา โอเค เดี๋ยวไปเอาเหล็กก่อนข้างล่างมีไหนว่ารู อ๋อนี่ไง โอ เคลงไป เป็นโคไม่ใช่นี่หว่า ก็โอเค อุ้ย เงียบสี่อันเอง ลงต่อไปดีไหม ลูกผู้ชายฮะเราต้องเสี่ยงฮะกับอันตราย นั่นเป็นไง ลงไปแล้วเจอของดี เหมือนเป็นเหมืองอะ โหถือว่าใหญ่อยู่ดีนะ แล้ว ขุดก่อนมันจะมืดดีกว่าฮะ โอเค อุ้ยโอ้ มุกหลอกควายแล้วเนี่ย โอ้โห เจอมุกหลอกควายนะฮะ ทับเอือกเอือกเอือกแทบร้องไห้ โอเค มันตรงนี้จะได้เยอะกว่าชาวบ้านเขา โอเค เฮ้ยอะไรอะ ไม่ลองไม่ได้ฮะต้องดูไปเรื่อยฮะ ออกแนวมึงมาลงเหมืองอะไรเงี้ย ไม่ได้มาหาของ โอเคเอาแค่นี้พอฮะ โอเค อ๋อตรงนี้ โอเคไปดีกว่ากลับดีกว่า ไม่ตายนะ โอเค นั่นแหละครับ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  เฮ้ยเจอทางว่ะ ไม่ไปดีกว่านะ เดี๋ยวตาย โอเคแค่นี้พอ ไปขึ้นไปขึ้นไป ยังเช้าอยู่ฮะ ใกล้จะบ่ายแล้วครับ อ๋อตัวค้ามาแล้วเนี่ยวะ รู้สึกนั่นจะบ่ายแล้วครับ หมูอยู่บนหลังคาได้ไงวะ งงอ่ะแพ้อยู่รวมกันอีก เรามาตัดไม้ฮะ จากไม้อะต้นไม้ฮะนี่ต้นไม้ฮะ ไม้พันธุ์อะไรมันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม้พันธุ์อะไร รู้สึกว่าไม้พันธุ์นี้นี่สุดยอดดีฮะ เหมือนกับไม้แบบพวกเห็ดนะฮะแต่ไม่ใช่ฮะ ไม้อะไรก็ไม่รู้สวยดีเหมือนกัน <laughs> ชาวบ้านรู้สึกไงวะเนี่ย รู้สึกไม่ได้ฮะเป็นคอมนะฮะ โอเค นะครับ แล้วครับโอเคใกล้เสร็จแล้วครับ ใกล้เสร็จแล้วครับใกล้เสร็จแล้วครับใกล้เสร็จแล้วครับ เกะกะจริง โอเค โหแล้วก็มืดแล้วก็มืด โอเค งั้นใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วสร้างบ้านกัน เราไม่อยากฆ่าสัตว์นะฮะ ผมอยากเอาขนแกะมากกว่า โอเค รู้สึกว่ามันจะมีอยู่3ที่ฮะ นี่ไงข้างๆกันเลย โอเค นั่นแหละ โอเคครับ ครบไหม3โอเค มันมืดแล้ว ตรงนี้ก็เมืองอ่ะไม่ใช่ โอเค เอาเป็นตรงนี้กันฮะ ไม่เห็นเจอมอนเลยวะอ๋อนู่นไง นึกว่าลืมเปิดมอน ช่างนะเราเป็นคนดีฮะ ซอฟต์แวร์จะคุ้มครองเรานะฮะ เกี่ยวอะไรกันวะ คนดีซอฟต์แวร์จะคุ้มครองครับไม่กลัวแต่นอนก่อนดีกว่าไหม ฮะ ขอให้เธออย่าโอเค นอนดีเว้ย ตื่นมาค่อยสร้างบ้าน โอเค10 คูณ 10นะฮะบ้านผมที่จะสร้าง2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 2 3 4 5 6 6 7 8 9 1 2 3โอเค แล้วก็2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3โอเคครับ2 3 4โอเค อ่ะ ผิดแค่3โอเค แล้ว2บล็อก โอเค อ่ะ ไม้หมดอีกครับหมดเลยนะ โอเค หมดแล้ว โอเคตรงนู้น ที่เหลือก็ แต่ เสร็จแล้วก็ ตำปูประตู ตำปูดู เช่นนี้ปะวะ มันให้3มันอะอยากได้แค่อันเดียวพอครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันทำไมเป็นงี้ เราสร้างกล่องเก็บไว้ก่อนก็ได้ อ๋อ โอเค เก็บไว้เหลือ6อัน โอเค ฮะ6อันได้3อันเนี่ยเหรอ ไม่น่าคุ้มนะเว้ย แต่มันก็คุ้มอะแต่ มันเยอะเกินไป ผมไม่ได้วางประตู 6-7 อันนะโอ้ เพียเลย หาจากบ้านยืมบ้าน NPC เอาก็ได้โอ้โหเลือดก็ หลอดอาหารเกือบหมดละ ไปทำนาบ้านเขาก่อนนะ โอเคครับลุง นั่นแหละ นั่นแหละ ซีด เอาลง โอเค เอาผิดไม่เป็นไร คนเราก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้าง เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ โอเค นั่นแหละเรียบร้อยเกือบเสร็จละ อยากได้แครอทมามีแครอทไหมเนี่ย โอเคไปดีกว่า ไปดูอื่น ตรงนู้น ไม่มีแครอทนะฮะเหมือนจะไม่มีแครอทนะฮะ ต้องเอาแบบพวกซอมบี้แทนนะฮะ โอเค นั่นแหละ โอเคละโอเคละโอเคละ โอเคแล้วโอเค โอเค โอเคนะ โอเคครับ แล้วตรงนี้อีก เย้ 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 โอเคครับตอนเช้าเราจะไม่กลัวฮะตอนมืดเราโคตรกลัวเลยฮะ โอเค นั่นแหละ โอเค นั่นแหละ เครื่องดำรงชีพเรานะฮะ คุณนี้เสร็จแล้วพอละขี้เกียจละ สร้างบ้านต่อดีกว่า โอเค ไปละ เฮ้ย พี่เขียว พี่บี้ บี้สุกิจ วิเศษแก้ว หรือแก้ววิเศษวะ ช่างมันเถอะ หนีผมมาพี่ อ๋อ ลืม สิ่งสำคัญ เรามาเอาอะไรครับ เรามาเอาตำปูฮะ นี่ฮะ เรามาเอาตำปู นาสวยดีนะ ผมชอบนาพี่มากเลยครับ NPC นาพี่สวยแบบมีเสน่ห์อะพี่ ผมยืมไม้นาพี่ปลูกบ้านนะครับ โอ้ ได้ได้ โอ้ NPC บอกรอขออนุญาตครับ โอเคครับ แสดงว่าได้ โอเค ไก่นี่วะ แตกอีก สวัสดีครับ วันนี้หน่อยดีครับ ไปไหนครับพี่ พี่ไปไหนครับ อ๋ออยู่นี่ พี่ครับ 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 พี่ไปไหนครับ พี่ พี่ไปไหน โอเค เราจะไปหาอะไรกินก่อนสร้างบ้านนะฮะ แล้วเราก็ได้ขนมปังมา อะไรกินแล้วฮะ เราจะมีชีวิตรอดต่อไปฮะ เพื่ออนาคตข้างหน้าที่ก้าวไกล โอเค โอเคครับ โอเค มาละ กลับมาต่อนะครับ เมื่อกี้ผมไปทำธุระมา โอ้โห มืดแล้ว อะไรเนี่ย เพียเพีย โอเค โอเค อยู่ในบ้านนี่วะ โห เพียเลย โอเค โอเค มาถึงก็มืดแล้วนี่วะ อ้าว สวัสดีครับพี่ ในนี้ อุ้ย จ้องตาเป็นวะ เพื่อนลาไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ไม่มีอะไรพี่ พี่อย่าวาร์ปเข้ามานะครับ ผมกลัวแล้วครับพี่ ผม ไม่ผิดศีลแล้วพี่ พี่อย่าทำผมเลยครับ โอเค มา พี่ก็คงไม่ทำเราละ มั้งนะ ไหนอะเมื่อกี้คาบมา อ๋อ นี่ โอเค อ้าว โอเค